Engage discussion อันนี้เนี่ย จะทำให้เราไม่รู้สึกว่าเราพูดอยู่ข้างเดียว แล้วก็จะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพยายามอยู่ข้างเดียว เราจะรู้สึกว่าโหฉันพยายามพยายามขายของมากเลย แต่ถ้าเรา engage discussion ได้เมื่อไหร่นะ บางทีจะพบว่าทำให้ sales pitch ในครั้งครั้งนั้นนะมันทำได้ง่ายขึ้นนะทำให้เขา buy in กับเราได้ง่ายขึ้น engage discussion นะบางทีก็ใช้เป็น tactic ว่า พอเขาถามเรามาแล้วเรายังแบบงงอะ่ะ อึ้ง ตอบไม่ถูก นึกไม่ออกว่าจะตอบยังไง ถามกลับไปเลย แล้วคุณคิดว่ายังไงหรือทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น ทำไมทุกคุณถึงคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้น เพราะอะไร ใช่ไหมคะ ก็ถามถามกลับไปบางทีเราจะได้เขา willing ที่จะอธิบายให้เราฟังอยู่แล้วล่ะ นะ เพราะคนพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่แค่ลอยๆ เขาคิดมาแล้ว เขาวิเคราะห์มาแล้ว เขาจะมี basis of assumption จริงๆ คนที่คุยด้วยง่ายที่สุด คือคนที่ถามคำถามยาว สังเกตดูนะ คนที่ถามคำถามยาวคือคนที่ปู assumption มาให้เรา ว่าเขาคิดว่าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้จะก่อให้เกิดแบบนี้แบบนี้ และผลกระทบต่อธุรกิจเราจะเป็นแบบนี้ คุณจะทำอย่างไร ถ้าเขาปูมาแบบนี้นี่คือง่ายที่สุด เพราะเราเห็นเลยว่าไอ้ assumption ที่เขาตั้งมาข้อไหนมันไม่ถูก ข้อไหนมันเบี่ยงเบนได้ เรา tackle ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเขาไม่ปู assumption จู่ๆเขาถามมาตรงๆเลยปุ้มคำถามเดียวอย่างเงี้ย มันตอบยาก เพราะไม่รู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไรถูกไหมคะ เพราะนั้นต้องอาศัยถามกลับ engage discussion ทำไมอยู่ถึงคิดว่าเป็นแบบนี้ทำไมคุณถึงตั้ง assumption ว่าเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้การคุยของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะ Formulate a three bullet point นะคะ อันนี้ก็ เสมอแหละมันใช้ได้หลากหลายเหตุการณ์นะคะ เวลาคุยในแต่ละประเด็น เวลาจะตบประเด็น ก็ควรจะมี key bullet ของประเด็นนั้นๆ ยิ่งถ้ามันเยอะก็ตบให้มันเหลือแค่ 3 3 มันคือ maximum อันนี้มันเขาเรียกว่า ถูกทำวิจัยมาแล้วทั่วโลกว่ามนุษย์เราสมองเรามันสอนให้จดจำอะไรไม่ไปได้ไม่มากกว่า 3 อย่าง เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็มีแค่ three key bullet points เนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอ หรือว่าถ้าคุยไปจนจบแล้วบางทีจะเจอนักลงทุนถามว่า มีอะไรอีกไหม คุณต้องการบอกเราอะไรอีกไหม หรืออะไรบ้างที่ฉันยังไม่ได้ถามใช่ไหมก็มีไอ้ three key bullet point เนี่ยที่เอาไว้ตบประเด็นนะ หรือว่าให้เขาจำว่าถ้าคุณกลับไปแล้วเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากให้คุณจำ อันนี้คือ key investment ส่วนใหญ่แล้วมันคือ key investment story ของหุ้นเรานะเช่นว่า หุ้นเราจะมีการเติบโต ในกลุ่มอาเซียน หุ้นเรามีการจ่ายปันผลที่ 4 ครั้งต่อปี อะไรก็ได้ที่มันเป็น three key สำคัญ หรือบางทีมันอาจจะเป็นประเด็นอะไรที่เขาหลุดออกไปแล้วยังไม่ได้ถามใน discussion ก็ได้นะคะ เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังอย่างหนึ่งก็คือว่านักลงทุนเนี่ย จะให้ trust เรามากๆ แล้วรู้สึกเชื่อถือเราก็คือต่อเมื่อเรามีความซื่อตรงโปร่งใสนะแล้วก็ มีการเล่า risk ให้ฟังในหลาย ๆ ครั้งอันนี้จากประสบการณ์ของตัวออฟเองนะ เวลาที่เราคุยกับนักลงทุนบางรายแล้วเรารู้ว่าเขา overly optimistic อะ คือรู้สึกว่าเขาชอบชอบธุรกิจ sector เรา เขาชอบแนวธุรกิจแนวเนี้ย เขาเชื่อมันมากเหลือเกินว่าธุรกิจเนี้ยมัน the star แล้วเขาก็พูดและถามแต่ภาพบวกของบริษัทเรา แต่เรารู้ว่ามันมีประเด็น concern บางอย่าง เพราะจากการคุยมาเยอะเราก็รู้ว่าคนบางคนห่วงอะไร concern อะไร พอหลังจากจบแล้วเขาถามว่าเออกู you มีอะไรจะเล่าให้เราฟังอีกไหม อันนั้นคือโอกาสในการที่จะเอาประเด็นทางด้านข้อด้อย หรือความเสี่ยงเข้ามาแทรกซึมเสริมให้ฟังใช่ไหมโดยที่เราไม่บอกว่านี่คือความเสี่ยงของบริษัทเรา เราก็บอกว่าจากการคุยกับนักลงทุนเนี่ยก็มีบางคนที่มีconcern เรื่องนี้ แต่เราตอบ concern เรื่องนี้อย่างไรถูกไหมคะ ร้อยทั้งร้อยเลยนะอันนี้การันตีเลยทำมาเยอะร้อยทั้งร้อยคนพวกนี้จะ appreciate มาก นะ จะไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ถ้างั้นมันไม่บวกอย่างที่เราคิดไว้เดิม เขาจะ appreciate ใน honesty ของเรามาก เพราะเขาจะรู้ว่าโอเคเขาเห็นน้ำหนักที่ชัดเจนว่าข้อบวกของเขาคืออะไร มันมีข้อ key concern ที่เขาควรมองคืออะไรบ้าง แต่เพียงแต่เราต้องฉลาดในการคุย key concern นั้นเท่านั้นเอง อย่างที่บอกคือการคุย key concern ไม่ใช่การเปิดแผล นะ แต่เป็นการบอกว่าเรามีการบริหารจัดการ point ที่เป็น key concern อย่างไร นะคะ ก็จะให้น้ำหนักที่ดีขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันช่วยอะไรเรานะ ในเรื่อง engage discussion เมื่อกี้ที่พูดถึงนะหนึ่งคือมันช่วยให้เราเข้าใจสมมุติฐาน คือพยายามอย่าให้มันเป็น one way communication ถ้ามันเป็น two way communication เมื่อไหร่โอกาสที่เราจะทำให้เขาเชื่อใน investment story ของเราเนี่ยจะมีได้สูงขึ้นนะคะก็ มันถ้าเรา engage เขาเราจะเข้าใจสมมติฐานที่มาที่ไปของเขานะคะ แล้วก็ความเชื่อใจที่เขาจะมีต่อเราจะมีมากขึ้นนะคะ บางครั้งเนี่ย ถ้าเวลาเราโดนถามอยู่อย่างเดียวนะ แล้วพอจบตอนท้ายนะคะ หลายครั้งที่เคยเจอ จบ meeting เขายิ้มเลย เหมือนกับเป็นคนละคน จากที่นั่งคุยกันมา1ชั่วโมง นั่งคุยกันมา1ชั่วโมงนี่แบบโห ไล่บี้ถามเราแบบ negative แบบถามแต่ point negative ตลอดเวลา พอจบยิ้ม แล้วก็บอกว่า "I'm very happy and I'm a big shareholder of your company" แล้วก็บอกว่าเนี่ย I ชอบกลยุทธ์ของ you มากเลยอย่างนี้ คือหน้ามือเป็นหลังมือ อันนี้คือถึงบอกว่าถ้าเราค่อยๆ แต่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสไตล์คนที่บางทีเราเองก็ต้องยอมรับนะ บางคนจะชอบ play เขาเรียกว่า devil's advocate อย่างเงี้ยชอบ play ทางด้านภาพ negative อย่าถอดใจ สิ่งที่เราจะบอกคืออย่าถอดใจแล้วคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเรา ถ้าเราถอดใจคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเราเมื่อไหร่เนี่ยนะโอกาสที่เขาจะขายหุ้นเราก็มีได้มากใช่ไหมเราไม่มีทางรู้ว่าคนคนนั้นคือมิตรหรือศัตรูของเรา บางทีคนที่ถามมาในเชิงดี positive มาตลอด จริง ๆ แล้ว skeptical มากสงสัยมากก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในทุกๆ meeting ก็คือแบบ give to the fullest แล้วแบบ never give up นะคะโอเค อันนี้ก็จริงๆ พูดไปเดี๋ยวลองดูว่ามีประเด็นไหนที่ยังไม่ได้พูดบ้างนะคะ provide both simplicity and vision เนี่ย อันนี้ก็คือที่เล่าไปแล้วว่าอย่าลืมนะว่า strategy vision ต้องเล่าเสมอ แต่มันต้องฟังดูง่ายด้วยนะคะ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยต้องการมากกว่าแค่เพียงข้อมูล อันนั้นคือที่เน้นว่า qualitative information ต้องมีเสมอนะคะ ถ้าสไลด์ presentation ของเราเต็มไปด้วยตัวเลขและกราฟนะคะ ให้ลองดูว่ามันมี qualitative information อะไรที่มันเข้ามาใส่ได้นะคะ ทุกสไลด์ที่ทุกกราฟที่เราใส่ไปจริง ๆ แล้วมันต้องมี key point แหละ เราต้องการบอก key point อะไรสักอย่าง อันนั้นน่ะคือ qualitative information ที่เราตั้งใจจะให้เขานะคะนักลงทุนไม่ต้องการที่จะ wade through complex and irrelevant information อันนั้นคือบทบาทหน้าที่ของเราเลยเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ที่ไปสกรีนมาให้เขาเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เอาทุกอย่างของธุรกิจของเราไปกองไว้ตรงหน้าเขาแล้วปล่อยให้เขาเลือกแล้วตัดสินใจเอาเองนะคะ อันนั้นก็เกินไป เราก็ต้องสกรีนมาให้เขาในระดับหนึ่งนะว่าอะไรที่มัน matter สำคัญที่เขาควรจะรู้นะคะ Connect with investors without Antagonizing them นะคะ อันนี้ก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเราต้อง win คนคนนี้ให้ได้ มีโอกาสที่เราจะทำให้เขารู้สึก threat รู้สึกว่าเรา threaten เขา นะคะมันต้องเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เกือบจะเหมือนเพื่อนคู่คิด กับเขา เข้าใจที่มาที่ไปของเขา แต่ไม่ใช่ไปสู้รบปรบมือเขา ไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับแนวทางทำธุรกิจของเราแล้วเราไปสู้กับเขานะอันนั้นมันจะยิ่งทำให้การคุยยากขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือยืนอยู่ข้างเดียวกันกับเขา เข้าใจที่มาที่ไปของเขา แล้วค่อยๆเกียร์แล้วหมุนให้เขาสอดคล้องเห็นด้วยกับ ภาพที่เราต้องการจะวาดนะ Serve both professionals and people with little financial knowledge อันนี้ก็คือเมื่อกี้ที่คุยกันไปแล้วว่าเรื่องภาษาที่เราจะใช้นะคะ ถ้าเป็น Presentation จริงๆก็เหมือนกันนะมันเหมือนกับจริงๆ Presentation pack เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ย มันก็จะไม่ได้มีชุดเดียวนะ คือถ้าเราไปคุยกับนักลงทุนใน ฮ่องกงสิงคโปร์ pattern มันก็จะเป็นคือ pattern มันเป็น pattern กลาง แต่มันจำเป็นที่จะต้องเติมรสชาติที่แตกต่างกันไป เวลาที่เราเข้าหาแต่ละกลุ่มนะเข้าหากลุ่ม retail กับเข้าหากลุ่มกองทุน แน่นอนรสชาติย่อมไม่เหมือนกัน ถ้าเรารู้ว่า retail เน้นกำไรสุทธิ เน้นเงินปันผล เน้นอะไรที่มันดูมีสีสันหวือหวา ก็ต้องหยิบเอา point เหล่านั้นนะเข้ามาใส่ใน Presentation ให้มันเข้าถึงแต่ละกลุ่มได้ดีมากขึ้นนะคะ มันก็เหมือนกับเราจะยกตัวอย่างอะไรดี เวลาคุยกับต่างชาติกับคุยกับคนไทยมันก็ไม่เหมือนกันนะ ถ้าจะยกตัวอย่างมันก็เหมือนแบบ เวลาฝรั่งกินผัดไทยกับคนไทยกินผัดไทยอะ รสชาติมันไม่เหมือนกัน แต่ basic element น่ะมันเหมือนกันนะ ผัดไทยยังไงมันก็ต้องมีเส้นมีไข่ใช่ไหมคนไทยอาจจะต้องบีบมะนาวแล้วมีหัวปลีอย่างนี้เป็นต้นนะก็แค่เข้าใจว่านักลงทุนแต่ละประเภทชอบบริโภคอะไร อยากได้อะไรอยากเห็นอะไร บางทีกับ retail มันชัดเจนมากว่าจะไม่เหมือนกับนักลงทุนสถาบัน อะไรที่มันเป็นกิมมิคสนุกสนานเล็กๆ น้อยๆ เห็นภาพจับต้องได้ พวกนี้เอาขึ้นมายกให้กับ retail เห็นนะคะ โอเค how to update new investment progress นะคะ อันนี้ก็คือ พูดถึงว่าถ้าสมมติว่าเรามีธุรกิจใหม่ นะที่เราจะ ต้องเปิดเผยให้นักลงทุนฟังเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยคุยมาก่อนนะคะก็จะต้องมี วาดภาพอ่ะมันเหมือนวาดภาพใหม่ให้คนดู นะให้เขาเห็นภาพไปกับเรา เห็นว่าไอ้ภาพใหม่ที่จะมาต่อเติมจากธุรกิจของเราเนี่ยมันเป็นยังไง ที่สำคัญคือ bullet ที่ 2 ที่บอกว่า openly discuss strategic rationale เนี่ยข้อนี้สำคัญมากนะคะ อ๊อฟกลับไปยกตัวอย่างเมื่อกี้ธุรกิจ fixed broadband ที่เล่าให้ฟัง เวลาเราเล่าในเชิง strategic rationale เนี่ยเราก็เมื่อกี้ถ้าจำได้อ๊อฟจะเล่าในเชิงของ consumer behavior ที่เปลี่ยนแปลงไปนะ อันนั้นเป็นพื้นฐาน เมื่อ consumer behavior เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจากเดิมที่เราเคยบอกว่าการลงทุน fixed line มันลงทุนสูง return ต่ำ เราไม่สนใจลงทุน แต่เมื่อ consumer behavior เปลี่ยนแปลงไป มันทำให้เราไม่สามารถที่จะยืนอยู่เป็น pure mobile ต่อไปในระยะยาวได้อย่างเข้มแข็ง เราจำเป็นที่จะต้องมีธุรกิจใหม่เข้ามา อันนี้เป็น defensive value ของตัวธุรกิจนี่คือการคุยในเชิง strategic value และเราต้องการที่จะใช้สินทรัพย์ที่มีอยู่ปัจจุบัน ที่มันมี capacity เหลืออยู่ leverage แล้วก่อให้เกิดรายได้ได้สูงมากขึ้น นี่คือ strategic rationale ในการเล่าสำคัญเสมอในเรื่องการเล่า new investment story เพราะว่ามันคือบอกว่าทำไมฉันถึงจะทำสิ่งใหม่ อะไรมันเปลี่ยนแปลงไปมาเราเชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ provide implications on key financial metrics ว่าถ้าเราก้าวเข้าไปทำธุรกิจนี้แล้ว อะไรจะเปลี่ยนแปลงไปในเชิง financial รายได้ ค่าใช้จ่ายกำไร margin นะหรือจะมี synergy อะไรเกิดขึ้น financial implication นะคะ Listen to investor question to fine tune your message ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามันไม่มีอะไรที่ออกไปรอบเดียว แล้วมันคมมันชัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังคำถามแล้วกลับมา fine tune ตัว investment ว่าเวลาเราพูดออกไปแล้ว แล้วเขาเกิดติ่งประเด็นคำถามอะไรเพิ่มเติมที่ขาดหายที่เราต้องกลับมาเติมใน key message นะคะ แล้วก็ attend investor feedback and bounce back to management อันนี้เนี่ยสำคัญเลยเพราะว่า ถ้าเป็นการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆเนี่ย tendency คือตัวเราเองก็ยังไม่รู้เยอะนัก แล้วเราเองก็ยังไม่คล่องมากนัก ว่าธุรกิจนี้ทำไปแล้วแล้วมันจะได้อะไรมันจะดีหรือมันจะเสีย เพราะนั้นอันนี้เป็น key สำคัญที่เวลาที่เราได้รับ feedback มาจากนักลงทุนแล้วนักลงทุนจะเกิดคำถามขึ้นเยอะมาก เอาอันนี้กลับมาคุยกับ management กลับมาถามว่าแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้นะถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิด หรือตัวนั้นตัวนี้ตัวเลขมันจะเป็นไง เราเคยคิดมุมนี้ไหมว่าถ้าทำมันนี้แล้ว Cost ตัวนี้มันจะต้องสูงเพิ่มมากขึ้น แล้วมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่เป็นต้นมุมต่างๆเหล่านี้ค่ะ เอากลับมา feedback คุยเพื่อที่จะ fine tune แล้วก็เราจะได้กลับไปหาเขาด้วย strategy ที่มันคมชัดมากขึ้น นะคะ โอเค สองหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ Role in crisis management นะคะ เป็นหน้าที่ของ IR อีกอย่างหนึ่ง IR คือยังไงก็ต้องอยู่หน้าบ้านเสมอ ไม่ว่ายามสุขยามทุกข์ของนักลงทุน หลาย ๆ ครั้งนะคะ IR ก็เหมือนกับผู้รับฟัง นะช่วงที่เกิด ประมูลเลื่อนในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมนะ analyst หลาย ๆ คนที่เคยเชียร์ buy หุ้น เพราะเชื่อว่ามันเกิดแน่อกหักนะแล้วก็มนุษย์ปุถุชนธรรมดาเนี่ยมันก็ย่อมมีความรู้สึกแบบ suffer อะแล้วคือ analyst นะเขา put his name on the line ด้วยนะ ว่าเขาเชื่อว่าแบบนั้นแบบนี้จะเกิดขึ้น เพราะนั้นมันก็อาศัยความเข้าใจนะเขาเพราะนั้นหลาย ๆ ครั้งก็เหมือนกับ เป็นศิรานีนะรับฟังปัญหาของเขา รับฟังความคับข้องใจของเขาบางทีเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการรับฟังนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย in crisis management ที่เกิดขึ้นเนี่ย number one เลยคือ stay visible คือต้องไม่หลบหน้าต้องไม่หายหน้า นะคะ คือถ้าหลบหน้าหายหน้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย อันนี้มันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันจิตวิทยาธรรมดานะ คนเรายิ่งไม่รู้ ยิ่งไม่เชื่อมั่น ไม่รู้ก็ ไม่รู้จะเชื่อมั่นยังไง ไม่มีใครมาบอกมาเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะก็นึกถึง crisis ทั่วไปอะถ้ามันเกิด crisis อะไรขึ้นในประเทศแล้วรัฐบาลไม่ออกมาอธิบายว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรใช่ไหมน้ำท่วมแล้ว ถ้ามีแผนที่ชัดเจนแล้วคุยแล้วปะหน้าตลอดอยู่บนจอทีวีทุกสัปดาห์ มันก็ให้ความเชื่อมั่นเหมือนกันนะคะ crisis management IR ก็ต้องไม่หลบไม่หนีหายนะคะ ถ้ายังไม่มีคำตอบก็ต้องหาวิธีตอบใช่ไหมบอกว่าเรากำลังประชุม work เรื่องนี้กันอยู่ ขอให้ใจเย็นๆ แต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไร past experience ด้วยนะ ว่าถ้าเราเป็นคนที่เคยหลบหน้าหาย ยามร้ายไม่มาพบ ยามดีถึงออกมาเจอ เขาก็จะไม่ค่อยเชื่อเรา เพราะนั้นงาน IR คืองาน long term relationship นะคะ Be factual in tone ในเรื่องของ crisis เนี่ย แน่นอน การให้ข้อมูลอะไรที่เป็นเชิงความเห็นเยอะ จะไม่ค่อยได้ value มาก นะคะ เพราะว่าคนเกิดความระส่ำระสายในใจมากอยู่ละ จุดสำคัญใน crisis management นี่คือ ต้องมีข้อเท็จจริงอยู่เยอะ นะคะ ถ้าไม่มีข้อเท็จจริงมีแต่ความเห็น โอ้โห คราวนี้มันจะไปได้หลายสายมาก คนจะคิด scenario ไปได้แตกต่างกันเยอะมาก เพราะฉะนั้น เอา fact มากาง แล้ว base ให้ทุกคนยืนบน fact นี้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะคิด scenario จาก crisis management จาก crisis ตัวนี้ออกไปเนี่ย ก็มันเราจะสามารถ contain ได้ตัวด้วยตัว factual ตัวนี้นะคะ factual นี่คือ factual fact ทั้ง information และ factual in tone ด้วยนะ factual in tone นั้นหมายความว่าเวลา ที่เราพูดก็ต้องพูดแล้วให้มันมีน้ำหนักว่านี่ไม่ใช่ความเห็น นี่มันคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แล้วอย่าเพิ่ง make promise เร็วเกินไปว่า โอ๊ย เดี๋ยวจัดการได้แน่ปญหานี้ไม่ต้องห่วง อย่าพึ่ง เพราะเหตุการณ์ร้ายมันเกิดขึ้นแล้ว ค่อยๆไปทีละ step นะว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เดี๋ยว ภายในสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้น step เล็กๆ ค่อยๆ พาเขาก้าวออกจากวิกฤตไปกับเราด้วยพร้อมๆกัน แล้วมันทำให้เขาเห็น เขาเรียกว่า เห็นการบริหารจัดการที่ดีของบริษัท แน่นอนคนนั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยมันไม่เห็นว่าข้างในทำอะไรเยอะมากนะใน crisis management คือการเล่า baby step ให้ฟังว่าสิ่งที่ฉันทำนะค่อยๆทำคืออะไรทำอันนี้ทำไมถึงทำไม่ได้ เพราะมันทำแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรต่อเนื่องมานะเขาก็จะให้ trust กับเรามากขึ้นเชื่อมั่นในกลับมาเชื่อมั่นใน management ของเรามากขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดคือเมื่อจบ crisis ลงไปแล้ว เขาเชื่อว่าถ้าเกิดอีกเรา handle ได้ นะคะเพราะนั้นก็ IR เนี่ยแหละเป็น key communication หลักที่จะทำให้เขาเชื่อ นะคะ แล้วก็ focus on long term story ก็อย่าลืมว่า crisis บางอย่าง มันก็กระทบแค่ในภาพระยะสั้น แล้วมันไม่ได้ทำให้ภาพระยะยาวเปลี่ยนแปลงไป นะคะ เพราะฉะนั้นใน crisis ก็ ค่อยๆ สอดแทรก คือถ้าจะไปพูด ถ้าเราไปพูดเฉพาะ long term โดยเราไม่สนใจไอ้ตัว short term crisis ที่เกิดขึ้นมันแน่นอนมันก็ทำให้เขาเชื่อไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเมื่อเรา ease concern เขาในเรื่องภาพ short term แล้วเนี่ย long term ก็ต้องพูดให้เขาเห็นภาพด้วยว่าเอ้ยแต่ you อย่าลืมนะ ประเด็นนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อย่างเช่นของ ADVANCE เราบอกว่าการ delay การประมูลออกไปเนี่ยมันมีผลกระทบ แต่ว่าผลกระทบยังไม่ได้เกิดขึ้นในระยะ สั้นณตอนนี้นะเพราะฉะนั้นความกังวลของคุณเนี่ยยังไม่ต้องมันยังไม่ต้องมีมากนะในอีก 12-18 เดือนข้างหน้าเรามีแผนงานที่จะ tackle เป็น plan B ไปก่อนอย่างไรบ้าง แล้วในท่อนหลังอีก 18 เดือน หลังจาก 18 เดือนไปแล้ว จะมี scenario อะไรเกิดขึ้นได้บ้าง เรามี option อะไรปูทางไว้บ้างนะแล้วภาพ long term เนี่ยยังไงเสียการประมูลก็ต้องเกิดขึ้น เพียงแต่เป็นเรื่องของ timing ก็ วาดภาพชี้ไปให้เห็นนะคะ อย่างหนึ่งที่ต้องปฏิเสธแน่ ๆ คือ rumors นะคะ ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เป็นข่าวลือ อันนี้ต้องปฏิเสธอย่างแข็งขันเลยนะคะ แต่หมายความว่าเราเองก็ต้องค้นข้อมูลมาแล้วจนมั่นใจว่าอันนั้นมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง นะคะ เรื่องข่าวลือนี้ปล่อยผ่านไม่ได้โดยเด็ดขาด ต้องรีบ tackle อย่างรวดเร็ว นะคะ แล้วก็ให้ขยายวงได้กว้างที่สุด เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นในเชิงข่าวลือที่ส่งผลกระทบต่อบริษัท พยายามใช้ช่องทางแจ้งข่าวผ่านตลาดหลักทรัพย์ ให้รวดเร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่จะหยุดข่าวลืออันนั้นนะคะ ก็ใน crisis management เนี่ยคือ หลักๆแล้วก็คืออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น provide baby step สิ่งที่เราจะแก้ไขแผนสำรองคืออะไร และให้ timing ผลกระทบนั้นมันกระทบในระยะไหน อีกนานเท่าไหร่ นะคะ ปิดท้ายนะคะ ด้วย quote คนนี้เก่าแก่มากแล้วเป็นเจ้าพ่อ Wall Street นะคะ Peter Lynch เคยบอกว่า "Know what you own and know why you own it." คำว่า know what you own and know why you own it นั่นคือมันบอกกลับมานะว่านักลงทุนคาดหวังอะไร เขาต้องรู้ว่าเขาลงทุนในอะไร แล้วทำไมเขาถึงลงทุนในของชิ้นชิ้นนั้น อันนี้คือคำถามที่เราควรตั้งไว้ในใจของเราเสมอในฐานะ IR ถ้านักลงทุนจะต้องรู้ว่าเขาลงทุนในอะไร แล้วทำไมเขาถึงต้องลงทุนนั้น อันนั้นนะมันคือ key essence ของสิ่งที่เราจะ deliver ให้ใน presentation ไม่ว่าจะเป็น paper presentation หรือเป็น presentation ในการพูดของเรานะคะ โอเค ก็ขอบคุณทุกทุกท่านมากนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรนะคะ ยินดีนะคะ
มีท่านใดมีคำถามไหมคะ สามารถสอบถามได้ก่อนรับประทานอาหารในช่วงเช้านี้นะคะ ถ้าไม่มีคำถามแล้วนะคะไงขอเสียงปรบมือให้กับคุณนัฐิยา พัวพงศธรค่ะ Head of IR ของ ADVANCE Info Service นะคะที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของ ความสำคัญในเรื่องของการทำ Analyst Presentation นะคะว่าการเล่าเรื่องราว Story ของตัวบริษัทเนี่ยก็ต้องลิงก์กับตัว Strategy ของตัวบริษัทซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทางคุณนัฐิยาได้บอกไปแล้วนะคะยังไงตัวเอกสารอย่างที่บอกค่ะว่าอยู่ทางตลาดทรัพย์เนี่ยจะนำขึ้นนะคะที่เว็บไซต์ของตลาดทรัพย์ทางด้านหน้าเพจของนักลงทุนสัมพันธ์ซึ่งสามารถเราอัปเดตกันได้นะคะส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้เซ็นชื่อนะคะยังไงอย่ารบกวนไปเซ็นชื่อที่บริเวณด้านหน้าห้องตรงจุดลงทะเบียนเพราะว่าถ้าเกิดหลังจากงานนี้ไม่มีลายเซ็นทุกท่านมาแสดงตัวเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีเมลทางบริษัทอาจจะต้องมีเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะคะถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้เซ็นแต่ถ้าเซ็นแล้วก็ไม่มีปัญหาค่ะการอบรมในครั้งนี้ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะและสำหรับคนที่ทานเจไม่ต้องเป็นห่วงค่ะและไม่ต้องเป็นกังวลค่ะวันนี้เรามีอาหารเจให้กับทุกท่านที่ทานเจในช่วงเทศกาลด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านแล้วเดี๋ยวเราไป รับทานอาหารร่วมกันที่ห้องด้านข้างนี้เลยนะคะห้องบอลลูม2ค่ะยังไงเรียนเชิญค่ะและเดี๋ยวกลับเข้ามาสู่ช่วงบ่ายของงานอบรมในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยขอเสียงปรบมือนะคะให้กับวิทยากรอีกหนึ่งท่านที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะคุณภัทรวรรณสุขปังค่ะเป็น IR Manager อยู่ที่ Air Asia ค่ะยังไงขอเรียนเชิญคุณเดือนได้เลยค่ะ